ไม่แตก
แตกเลย โอ
ไม่แตก
้ไม่แตกเหรอ
ใช่ไม่แตก
แตกไหมอ่ะ
ไม่แตก
โอ้เมื่อกี้มันเป็น ไม่เอาแล้วใช่ไหม
เอา ใช่โน้ตโน้ตโน้ต ใช่โน้ตโน้ตใช่ อืม คือสิ่งใด ใช่
เจะไปเจะไปนั่ง
นะ โอเค อืม
ยังไงเอาไว้นี่ก็ได้ลูก
ไม่เอา เออไม่เอา
มันเป็นแบบนี้ลูก
ไม่เอา
มันเป็นฝอยๆไม่มีแล้ว
นี่
หมดแล้วมันมันมีแต่เป็นแบบนี้
ไม่เอา เออคืออะไร
อยากเคี้ยวไม่ได้เหรอ
ไม่เอาของตา ตรงนี้เอาแบบนี้ได้
โอเค
ก็นอนถอนแม่ไม่ที่นั่นใช่ อือใช่
อร่อยค่ะ
โอ้ดูดู โอเค
ว่าไงซึ่งมันจะได้ไม่ไม่ล้ม
โอเค
อืม
ตัวมันแตกอุ้ย อันนี้อันนี้แตก อันนี้ไม่แตกอันนี้ไม่แตก
อืม
ใช่ อืมอ่า อะไร
รูปอะไรไม่รู้ตาไม่รู้
อืมใหญ่ เอา อาจารย์มาแล้ว
อืม
อืมเอาตา แล้วก็มี
ใช่เครื่องบินเหรอ
ใช่มันไปแล้ว
อืมอืมบินไปแล้ว
ใช่ คืออะไร มันคือ
มันคือมังมังกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ซอมบี้มั้ง
ซอมบี้
ใช่เปล่า
ใช่มันคือซอมบี้
เหมือนเหมือนเหมือนซอมบี้อะ
ใช่ โอ้ไอติมมันมีไอติมอันนี้ด้วย
อืม
อืมไม่มีตรงตรงนี้นี่คืออันติม อะไร
ข้าวเหนียว
ไม่เอา
ข้าวเหนียวเปล่าๆไม่เอาหมูอ่ะ เนี่ยเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ เออไม่เอาไอ้ของมาให้ โอ้เออ
เนี่ยหมูฝอย
ไม่เอาอ่ะ ก็น้องชิมสิ ชิม โอ้เคย
<laughs> อร่อยมาก
มาหมา ใช่ เอ้ยไม่ใช่วางตรงนี้ อืม
เดี๋ยวมันจะหกนะ
เนี่ยมีเส้นข้างใน
อืม
เส้นข้างใน ไม่ใช่ของเมีย อืม อืม เนี่ย เบาๆอ๋อ อู้ เอาเจ็บ
เจ็บเลย
ใช่ บอกเลย อ้าเจ็บ